คันนี้เร็วที่สุดสำหรับการ qualify แต่เร็วที่สุดตอนนี้ในรุ่นนี้อย่างไม่เป็นทางการเร็วไม่เป็นทางการนะ คือ backup ยังไม่ได้ คือปอนเทคครับจาก ecushop ไปแล้ว ขโมยตั๋ว
ปาดหน้าเค้กอะ ไปแล้วครับ หวดไปแล้วครับ เวลา
ผมว่าเร็วครับ ผมว่า 9
มาฮะเดี๋ยวเรามาดูฮะ
ไม่ได้ครับ ไปที่
โอ
โอ้โ
10
้
ห 10 จุด
10.335 เลยครับทะลุไปถึงนู่นเลยครับความเร็ว 188.4 ครับ
speed ไม่ได้ด้วย speed ปอนเทคแตะ 200 ครับ แต่ speed ของพี่ตี้จากคาร์บอนไบมอนซ่าเนี่ย แตะอยู่แค่ 180
His first run is 10.335 second.
มีข้อความเข้ามา
ครับ
ต้น
พี่ก็จูนบายครับไปอาบน้ำที่ไหนคืนนี้โอ้โหเก่ามากติดตามแต่จูนบายเลยเหรอน้อง
<laughs>
อาบที่โรงแรมครับ เพราะว่า ผมอาบที่อื่นไม่ได้ ผมต้องอาบที่โรงแรม
ครับผม
ครับ